ถ่าย เห็นยัง ตรง นะตรง ตำซั่วตำซั่ว เห็นแต่หัว ได้ ตำซั่วตำอะไรนะเขาเรียก
ตำป่า
ตำป่าอืม ตำในเมืองนี่ไม่ใช่ป่าดิ
ฮ่า
ในเมืองเหรอเบอ ฮะ
ก็อยากกินเหมือนกันเลยกูกลัวคันทันทีเลย
ป่าตรงไหนอ่ะ
เท้ากูกูคันทันทีเลย
ในเมืองเนาะ ในตลาดก็หา ป่าตรงไหนป่าตรงนู้นเหรอป่า
หืม แกะไม่ออกเว้ย แกะไม่ออกเว้ย
เอาตัวนิ่มๆแรมกดตัวนิ่ม หาตัวนิ่มๆมา
เนี่ย มันก็เค็มอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ตัวนึงเดี๋ยว มึงอย่ารีบหนีหายกันแล้ว ตัวใหญ่ด้วยมึงรีบทำไมมึงตัวใหญ่นี่ เฮ้ย
<coughs>
ไปแล้ว บอกไปมึงก็หนีแล้ว
สตอสตอ
กินมั่งเว้ยคันก็คันกันแล้วเว้ย
ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะ
เฮ้ย
สตอ
วันกินบูดูข้าวไปกันหมดจานแรกไปคันยุบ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 ทันทีเลย
กินอะไร
บูดูนั่นแหละกูบอกว่าโอ้โหคันเร็วชิบหาย เอ้า เรียกเตี้ยมาอีกทีแต่กูจะให้ขนมแต่เมื่อวานแล้วกูลืม
ทำไมล่ะ
อร่อยครับพี่น้องครับ ดิ้นปูอร่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ ไปรู้จักแล้วจะให้ไปมาให้ไปมา จะลามซื้อให้ห่อใหญ่เลย จะลามไหนนะมึงมาไหนเด็ก ซื้อห่อใหญ่เลย
ลุงวินกินอยู่คนเดียวนี่
ดี
กินไปแล้วครึ่งหม้อ เอาไป <laughs>
ว่าเด็ก บ้าหรือ ซื้อให้คนแก่กินซื้อขนมเด็กให้กิน ไม่รู้เห็นแกชอบกินขายน้ำมันอยู่ที่ไหน เออ แกตั้งใจจะให้แกแล้วมาเอาหมดให้เด็ก
แล้วมันกินเหรอกินให้หมดแล้ว
ฮะ
แกกินให้หมดแล้ว
เนี่ย
แล้วข้างในไหม
ยังไม่กินทีกินข้าวเปลือก
อ๋อ อ๋อ
ของมาเลย
ถือว่าจริง
ไม่
เกิดมาเราก็เห็นขนมยี่ห้อนี้แล้ว
ลุงกระถาง
น้าพยายามจะไป
อะไร
กระถาง
ขนม นี้นะ
ทำไม
อร่อย อะไรนั่นไปไหนเรา
โอ้ โหมึงวินนี่
อะไร
ชั่วจริงๆเอามะนาวมาให้เออ
เอา
ห้ามเอาขนมมา
ไปครับ
ไม่รู้
ให้นะไม่เอานะเอา
ไปครับไปแล้วครับ
เช็ดคอน่ะ
ไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นเลย
ห้ามออกมานะขนมไม่ต้องซื้อมาฝากแอไม่เอา ถ้าอยากเห็นหน้าแอนนานๆอย่าห้ามซื้อขนมมาให้กินเด้อ ตายกับเบาหวานพ้นอ่ะ เออกูก็ลืมนะให้เทียบ
โคตรแข็ง
แม่ใส่ทีที่ยังไงป่ากันไปเรียกทำหูทนลมทำไม่ดีนะนี่วันนั้นเลยเตี้ยกับแพ้เรียกกัน วันนั้นหุ่นไปหาเสียงเรียกเดินผ่านมาทักว่า เตี้ยไปซื้อขนมหมอไม่มอง กลับมาแป๊ก็ถามจ้องถามเราไม่พูด เตี้ยมา ขนมขนมมา ผู้ผา
อยากขยับเลย
ไม่กู
ยืนยืนตรงนี้รับเลย รับไปเลยรับไปเลยยืน ทำไงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไม่สวยทีสวยสวยหน่อยเออนั่นน่ะสวย อ่ะอ่ะ อันนี้ดูนี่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  เด็กว่ามึงบ้าเลยดีเด็กไปซื้อขนมเด็กแล้วกูกิน เห็นวันนั้นเด็กไปก็พี่แอฝากซื้อขนมนี้เลย ขนมนี้เกิดมาก็เห็นแล้วนะอันนั้นแป๊นั้น
อืม
ขนมโบราณ โอ้สุดยอดเลยนี่กินเว้ยโอ้คันก็กินเลยเว้ย คันก็กินก่อน ยอมคันเลยเว้ยกู เอาเก้าอี้มาก่อน
ขันเคยอ่ะ
หรือการนิ้วนี่ห้านิ้วคันยุบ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 เมื่อวานกินข้าวกับดูคันยุบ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 คันตำตำหนังเลย
ช้อนไหม
เอาปูนมาใส่ในนี้มากเลยนั่นปูน
มามา
ไม่เค็มดี
กินแบบอันนะหาถ้วยมาใส่นะ
เดี๋ยวเลือกก่อนนะอุ้ยอุ้ยแมงทำท่าตอมเดี๋ยวไปใส่กดลงใส่ปลาแล้วเว้ย ว่าจะมาถึงไปโปงหลายวันอยู่ โอ้ยใส่ปลาด้วย
สตอสตอ น้ำเปลือกจะไม่เหม็น เข้าใจไหม
ค่ะ
อืม
ปูเค็มในตลาดตลาดไม่ใช่แพ้สนใจนะ
เป็นยาด้วย
ไม่อร่อย
ตอนอาจารย์ตอนอาจารย์ยำอยู่แพ้ซื้อให้แค่นั้นแหละ ถ้าว่า ถ้าอาจารย์ดำไม่มาบ้านแพ้นะแพ้ไม่ใช่สนใจไม่เอาปูเค็มนั้นนะ
โดยกล้ามใหญ่ๆเพอร่อยนะ
กินปูต้องกินตัวเมียอานันต์ เรียกมาละ
กระเทยไม่มี
ฮะ
ปูกระเทยไม่มี
อ้ายตัวเองจะทำอะไรมาเหรอจ๊ะ
อย่าเป็นทุกข์ในชาติกูตบที่หลังมือเดี๋ยว บ้ากันหมดแล้ว ทั้งลิงทั้ง
ซอยนี้มีแต่กระเทยค่ะ มีอะไรให้หนูรับใช้เหรอคะ
เรียกหมอมาดูอาการเรากูเรียกหมอมาดูอาการเรา อาการไม่ค่อยดีเว้ย ปกติเรา นี่ก็ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่เกลือแต่เขาทำดีเว้ยเขาไม่ทำเค็ม ถ้าไม่ถูกเกลือเสียเร็วนะ
ไปแล้วไปแล้ว
น้องสาวเขาถูกเบอร์ เมื่อวานถูกเบอร์ เมื่อวานซื้อวันพุธถูกเบอร์ เขาซื้อตามไปรถนั่นแหละของหมูแก้วที่ออกปากแป้ป้ายแดงเขาซื้อ
อืม
เขาถูก ได้หมื่นกว่าบาท
นี่
อืม ที่กินดีไหม
อืม
พอแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ